สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสลาพรคุริโน จะมานำเสนอท่าออกกำลังกาย 5 ท่า เพื่อสุขภาพมีดังนี้ค่ะ ท่าที่ 1 หมุนไหล่ ท่าที่ 2 สะบัดมือ ท่าที่ 3 ท่าลดต้นแขน ท่าที่ 4 แตะสลับใต้หว่างขา ท่าที่ 5 ท่าสุดท้าย แตะสลับ จบการนำเสนอท่าออกกำลังกายเพื่อสุขภาพค่ะ ขอเชิญเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มาออกกำลังกายด้วยกันค่ะ